สวัสดีครับนะท่านผู้ชม ก็ เจอกันอีกทริปหนึ่งนะครับผม ทริปนี้มาอยู่กันที่นนฤดีแคมป์นะครับ อ่างเก็บน้ำคลองกระแสครับผม วันนี้มาถึงสายครับมาถึงสาย ก็ ส่งเหยื่อกันไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะมี ปลาเข้ามาฉวยเหยื่อให้เราบ้างหรือเปล่า ร้อนร้อนมากๆเลยครับฝนก็จะตก คือถ้าวันนี้ไม่ได้ปลาครับก็คงจะได้วิวหรือว่าสถานที่ กางเต็นท์แคมปิ้งไปฝากเพื่อนๆนะท่านผู้ชมนะครับผม งดปลา ดูปลากันมาหลายทริปแล้วทริปนี้ดูวิวทิวทัศน์กันแล้วกัน ติดตามกันครับ ว่าจะมีอะไรไปฝากน้าๆบ้าง โปรเบสกำลังจะส่งเหยื่อครับ เม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้าย ก็จะมีพวกน้าๆที่เข้ามาก่อนนะครับมานอนมาค้างคืนกันแต่เมื่อคืนก็ พอได้ปูได้ปลากันครับผม แล้วก็ ส่วนน้าๆที่ตกหลิวกันครับนี่ก็ไปเจอกัน ขออนุญาตนะครับนะ น้านั่งหลิวกันสนุกเลยหมอตะกับยิโสครับ น้าได้กันหลายตัว ลุ้นกันไปครับ กลับเย็นกลับเย็น ไม่ไกลครับจากที่บ้านมา ไม่ถึง100 กิโล90 นิดๆไปโปรเบสส่งเหยื่อ โธ่ ปั้นเหยื่อนี่เบี้ยวอย่างกระหำตัวเองเลย อ้าวมาแล้วครับนะท่านผู้ชม ปลาตัวแรกของนนลดีครับ แค้มป์ครับเนี่ยหมอตะกับครับหมอตะกับ สวยๆเหมือนเดิมครับ4 นิ้ว4 นิ้ว จัดไป เข้าถังแช่อย่างเดียวเลยโอ้ย ไปวางคันแล้วก็แกะ หมุนใส่ดีหรือเปล่ามันเข้าล็อกดีไหม แกะมาเร็วๆ เดี๋ยวไปเอารถ ใส่ถังไว้ก่อนก็ได้ ระวังกำทีเดียวแล้วก็ให้แน่น เห็นแล้ว เฮ้ยอย่าให้หายนะมึง เบสเบาๆเบสเบาๆ เดี๋ยวเบส สับว้ายนะ โอ้ยมาได้ไงเนี่ย นี่น้อง ปานินนนฤดีครับ โอ้มึงเนี่ยความซวยของมึงมาเยือนแท้ๆเลยเนี่ย <laughs> เละเทะหมดโอ้ งัดออกจาก จอกจากแหนขึ้นมาได้นี่โอ้ มาได้ไงไม่รู้
มีอยู่ผมก็ได้ปลาแรดอยู่
ใช่ไหมครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ปลาแรดก็ได้อยู่
แจ๋วเลย ใสสวยแล้วครับนะท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะเจอน้องนินน้องนินน้องนินนึกว่าเราจะเจอแต่หมอตะกับตะกับตะกับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ของ แคมป์นะครับผม นู่นก็จะเป็นทิวยาวไปนู่นเลยครับผมก็คือ ฝั่งตีบงตีเบ็ดลานตีเบ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับนะท่านผู้ชม มาทางนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแบ่งแยก นี่ครับ ช่องทางลง เป็นลานตีเบ็ดทั้งนั้นเลย จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำชาย แยกสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วนนะครับผม นี่ครับ ปลดฟีดเลยเหรอ หรือยังไง
ว่ามัน
ปลานิ่นแหละ มันยังอยู่เปล่า
ไม่รู้
แล้วตอนที่วัดยังไง
ตอนที่บ้านมันอยู่แล้ว
ฮะ
ตอนที่วัดมันยังอยู่อยู่เลย
ตอนที่วัดยังอยู่ ได้ นะท่านผู้ชมปลากินก็ติดไอ้สาหร่าย แล้วก็สายเล็ก งัดกันไม่ขึ้นอีกฝนก็ตก นี่เหยื่อเพิ่งจะตีกันชุดแรกนะครับนะท่านผู้ชมเนี่ย จะได้เลยพลาดโอกาสเลย
เลย
วัดเบ็ด โดนไหม ลงไปนู่นดิลงไปนู่นดิ ฮะผลไหม ไปแล้วครับนู่นไปแล้วครับโอ้เพชรตากฝน ติดเหรอ
ติดสลายนี่ติดมุม
ออกมายัง
ค่อยๆลาก
โอ้โหโดนสาหร่ายเป็นขยุมเลย
เบาเบาค่อยๆตึงๆมือมา
โอ้ยมีแต่อุปสรรค ถูกไหมยัง โอ้โหไม่ได้ปลาเลยดิไหนหมอกลับตัวทีเดียว
นี่ติดสาหร่าย
โธ่
ตัวติดสาหร่าย
เอาเก็บไป บอกแล้วที่หลังนะเหยื่อเนี่ยจะปั้นลูกใหญ่ กำดีๆเดี๋ยวก็ไหลลงไปนู่น ใส่ถัง ออกไหม หมอกลับหมอกลับเขาหมอกลับ เก็บสายลงอีก หมอกลับน้อยหมอกลับน้อย
ก็ไปเอาไอ้
เอ็ด
ปล่อยสายปล่อยสาย ไป กำนั่น นั่นแหละมาแห่มันพาดไปหันแหละมันพาดไปข้างบนหันนะ เพราะว่าเขาตีออกไปพุ่น เหยื่อเด็ดนะครับนะท่านผู้ชม ไหนมาโชว์นะหน่อย เหยื่อเด็ดนะครับ คือการออกทริปเราเนี่ยครับนะเตรียมให้พร้อมนะครับผม คือ เราหลากหลายแนวทางครับ มันก็จะ สร้างโอกาส กับการตกปลาของเราได้ครับผม เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้เม็ดโฟมอย่างเดียวเร็วเร็วเร็วปลากิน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  วัดเลยวัดเลย ไม่กุมหน้าลอกวัด ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย ปั่นเลยขึ้นเลย โดนไหม ค่อยๆหน่วงขึ้นมาโอ้โหเข้าแหนเอาหน่วงขึ้นมา
อยู่แล้ว
ฝนตก2 ชั่วโมงแล้วครับไม่อยู่ไม่หยุดแล้วไม่มีตัวล่ะ ปะทูเฮ้ย อะไรเนี่ย มันกระทุ้งเหยื่อล่ะ โดนอะไรเนี่ยโอ้ หมอแก็บหมอแก็บ หมอจะจับ หมอจะเก็บหมอจะกลับ หมอกลับหมอกลับครับ
เอาไส้เดือนมาเกี่ยวสองตัวพี่
โอ้ย หมอจะเก็บหมอจะกลับ มึงอยู่เฉยเลยมึงอยู่เฉยเลย อยู่อ่ะ ลงมาเรื่อยๆ ดูไม่ยังดูปลาก็ได้ มันมีปลาแบบนี้ ฮะ ปลาอีกต่างหาก นะ ปลาฟาวครับปลาฟาวครับ ผมมาได้ครบหมดนะครับปลานิลคือนิลนอะไรวะ นนลนินแคมป์ วันนี้เรา ได้ปลา3ชนิดนะครับโอ้โหดูได้เนี่ย ผม ดึงจนปากฉีกเลย โอ้โหมันจะรอดไหมเนี่ย เข้าไป นี่สาหร่ายนนลนินแคมป์ ได้หมอตะกับแล้วก็ปลานิลแล้วก็ปลายี่สกครับ ส่วนยี่สกตัวนี้ จัดการ คืนธรรมชาติไปรอให้โตอีกหน่อยก่อน เพราะว่ามีโอกาสจะโต ไป
อย่าเพิ่งวัดนะมันยังไม่กด
บอกพ่อบอกแม่มานะ ให้พ่อให้แม่มึงมากิน
อย่าเพิ่งวัดอย่าเพิ่งวัด
ไปเลยนะ ปุ๊บไป วัดเรียบร้อยไปแล้ว อย่างนี้คือโหดเหรอวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอแล้วพอแล้วแล้วไม่เอาเบ็ดขึ้นละเบ็ด สำหรับทริปนี้เราก็ แวะมาเที่ยวมา ชม นนลนินแคมปิ้งนะครับผมก็ พอได้หอมปากหอมคอกันเนาะกับ พื้นที่ที่เรายังไม่เคย มาเราก็ได้มาแวะมาเที่ยวดูครับมาชมดูว่ามันเป็นยังไงก็ จริงๆปลาก็ มีกินนะครับแต่ถ้าเรามีเวลามา กองเหยื่อ ปลานิล ยี่สกแล้วก็หมอตะกับก็ ไส้เดือนก็กินเกี่ยวเม็ดก็กินครับเบ็ดเบอร์เล็กๆตัวเล็กๆแล้วก็เจอฝนตั้งแต่ เที่ยง จนป่านนี้ยังไม่หยุดครับ ก็คงจะจบคลิปกันแค่นี้ครับนะท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ช่องน้าไก่เพื่อตกปลากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยครับผม ก็ได้สถานที่ตกปูตกปลามาแบ่งปันนานากันครับผมก็นานาท่านใดอยากจะ มา พักแรมค้างแรมกางเต็นท์ตกปลา ก็มาได้เลยครับไฟสถานที่มีพร้อมพัดลมมีให้นะครับ ส่วนค่าบริการก็ ถ้าค้างคืนหัวละ200ใช่ไหมสุรัตน์
ครับ
ค้างคืนหัวละ200ท่านละ200 บาทนะครับผมก็หรือว่าเต็นท์อะไรที่นานาท่านไม่มีพร้อมก็ติดต่อทางแคมป์ได้เลยครับผม ก็ส่วนผมก็พร้อมทุกอย่าง ก็ ลากันไปเลยครับนะ ก็ปลาไม่เยอะครับมีหมอตะกรับอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง10ตัวแล้วก็ ปลานิลไซส์โลกว่าตัวฟุกไม่รู้มาได้ไง ก็เดี๋ยว ให้น้าชมกันอีกทีหนึ่งลากันไปเลยครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 ครับ ครับครับครับ <laughs> ปลาไม่กินน้ำมันก็อาการมันก็จะออกประมาณนี้ <laughs>
แดงต้องหาย
สวัสดีครับนะก็มาชมผลงานของเรานะครับ กะหมายนนลนีย์แคมปิ้งครับผมก็ มาถึงกันตอนเมื่อ 10 โมงเช้าครับ 10 โมงกว่า แล้วก็ตีเหยื่อ ตีเหยื่อก็น่าจะประมาณสักเกือบเที่ยงแหละครับนั่งคุยกับน้าคนนู้นคนนี้เขา แล้วก็บ่ายโมงมาแล้วก็มาเจอฝนตกยาว จนป่านนี้ครับจน 5 โมงกว่า ก็ยังไม่หยุดกันครับก็ ผลงานเราก็ได้ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่า โชคดีไปที่เรามาเจอปลานิลไซ นางฟ้าว่าได้นะครับนะท่านผู้ชม ก็โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็ตกกันไปครับสวัสดีครับ